สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีบทความสั้นๆมาฝากกันนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านดาวฟ้า ร้านดาวฟ้าจำหน่ายสายคล้องแมสราคาส่ง ท่านใดสนใจดูวิธีการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คู่ชีวิตกับชีวิตคู่ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมทุกคนถึงอยากมีชีวิตคู่ที่ดี หรือมีคู่ชีวิตที่ดีด้วยกันทั้งนั้น แต่คำว่าชีวิตคู่กับคู่ชีวิตนี้ การเขียนอาจจะดูคล้ายกัน แต่ความหมายนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ชีวิตคู่ใครๆก็มีได้ เราสามารถมีคู่ได้ด้วยกันทุกคน บางคนอาจจะมีชีวิตคู่ด้วยความเหงา หรือต้องการใครมาดูแลเรา หรืออาจจะคอยมาเป็นที่ปรึกษา อาจจะมีเพราะเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง แต่คู่ชีวิตคือคนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไม่ทอดทิ้งกัน เป็นคู่คิดที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าคำว่าแฟนหรือคนรัก คู่ชีวิตคือคนที่ยอมรับในข้อดี ข้อเสียของกันและกัน รักกันด้วยหัวใจ ไม่ใช่ที่ภาพลักษณ์ภายนอก อย่างเช่น ความหล่อ ความรวย ความสวย เป็นต้น คู่ชีวิตคือคนที่พร้อมจะทุกข์และสุขไปด้วยกัน คนที่ไม่มีวันจะปล่อยมืออีกฝ่าย เมื่อมีปัญหาก็คอยอยู่ข้างกัน ให้คำปรึกษากัน และเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ถ้าวันหนึ่งคุณเจอคู่ชีวิตแล้ว ก็จงรักษาเขาไว้ให้ดีๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบทความสั้นๆในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะดูแลคู่ชีวิตของตัวเองให้ดีๆ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ